โอ้เย่ สวยเอาด้วยพ่วงไปครับเนี่ยเขาว่าเข้มมาด้วยมันบ่กล้าเข้มใส่คอยดอกนะเดี๋ยวผมจะมาซุมปืน VECTOR หรือว่า คิสนี่แหละคิสคู่ที่เขาเอิ่นคิสคู่กันนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวผมจะมาจัดการซุมนะ skin ก็งามนะเหลี่ยมมาบอยู่ดองพุ่นอ่ะโอ้โหเสียงออกโอ้ถือว่าสุดยอดนะมาเบิ่งว่ามันเพิ่มอีหยังเนี่ย นะเพิ่มระยะสวงโอ้ยิงไก่ได้อีกถือว่าสุดยอดนะครับมันยิงไก่ได้เนี่ยนะฮะแล้วก็ magazine ซ้ำนั่นแต่ว่าลดความแม่นยำมายิงไก่แต่ว่ายิงบ่ถึกที่ปัญหาแต่ก็บ่เป็นหยังเอาไว้ก่อนนะฮะเบิ่งเพชรมีอยู่ที่ 74,772 เพชรได้พี่น้อง 74,772 เพชรพี่น้องกดไลค์ก่อนรับชมพี่น้องกดไลค์ก่อนพี่น้องนะผู้ใดมาไม่ก็ติดตามให้พี่น้องนะโอ้ my god นะติดตามนะซุ้มเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่เขาบินมาบอกกันเบิร์ดจากเพชร นะผู้ใดซุ่มแล้วเบิร์ดเท่าไหร่อหย่าง ขอบคุณ50ดวงดาวราวินโอ้ยราวินขอบคุณครับให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยให้สวยให้รอ ให้ถือเลขถือเบอร์ นะครับพ่วนนะ อันผู้ใดกดไลค์ขอให้มันหมานด้วยนะฮะควาย นั่นแหละโซกมันหมานเขาอะ 4,000 บวกไปว่า 4,000 บวกกันเอาซุ่มไปน้องนะ เพชรมีที่ 74,772 เอาซุ่มเลยน้อง ใน3เทือได้เลยอย่าลืมกดไลค์ติดตามให้ผู้ใดมาใหม่ได้บ้าวอุดรได้เนี่ยบ้าวอุดรแม่น บ้าวอุดร เมียบ่มีเมียบ่มี สวย สวยออกดีดีเบียงไอ้วะนะเมียกูมีแล้ว สวยอ้าว100เพชรผ่านไปคนน่ะกดอีกหมอ สวยสวย มาแล้วหมอมาแล้ว เอาเทละหนึ่งด้วยเทละหนึ่งนี่ตื่นเต้นตื่นเต้นสวยวันเลย เอาเทละหนึ่งเทละหนึ่งเอาลีลาลีลาจักหน่อยลีลาจักหน่อย สวยงอกคงเอาลีลาลีลาจักหน่อยอ่ะ สวยพี่เพ่ ลีลา ปอบนี่ไหม ลีลาจักหน่อยกันสวยเริ่มมาแล้ว ว้าว เฮ้ยเบิร์ดจักเพชรเราละเฮ้ย มันต้องลีลามันต้องมีสูตรมันต้องมีสูตรของมัน มันต้องมีสูตรของมันมันต้องมีสูตรของมัน มันต้องมีสูตรของมันนะมันต้องมีสูตรของมันมันมีสูตรของมันอยู่แล้ว นิดเดียวนิดเดียวเอาสูตรของมันมันจะมีสูตรของมันเนี่ยหมุนไปอีก ว้า สูตรบ่ออกว่ะ ว้าว ว้าว เกินไปเมียมึงมึงเกลียดหรอวะ ย่อยสลายครับว่าเดี๋ยวย่อยสลายมึงด้วยนะ เรียกรวดเร็วคนน่ะ เรียกรวดเร็วเรียกรวดเร็วโอ้ยอาหารหมาเอาไว้จงอาหารหมาไว้ซุปนี่ย่อยเบิดรวด บ่มีคุณค่าดอกซุปเนี่ย ตัว สวยอุ้ยได้วิ่งไหนหมอเจ๊กูย่อยสลายบ่มึง สวยเอามาย่อยสลายมันจะบ่เปลืองเงิน ย่อยอีกเลือกรวดเร็วเดี๋ยวเอาดีออกเอาซุปนี่ออก เอาอาหารหมาออกน้ำอาหารหมาออกน้ำสวย ย่อยเลยหมอ สองเทียกะวะจ้าเฮ้ยนิดเดียววะ ย่อยสลายอีกย่อยสลายอีกสวยสามารถหมุนด้วยประหยัดไว้ก่อนประหยัดไว้ก่อนอ้าว เป็นไหนหมอ เอาได้และตีเบิดไปเบิดไป เดี๋ยวอันเดียวโอ้โหเจอย่อยสลายข่อยบ้างไหนเจอย่อยสลายประหยัดไว้ก่อนเขาว่า สวยอีกอันเดียวสวยน้องอันสุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย เบาๆจัดเบาๆสวยหมอวะสุดท้ายหมอ สวย อุ้ยนิดเดียวสวยวะกดไลค์ไม่ต้องกดไลค์สวดๆให้ข่อยได้ไม่ต้องแบบสวดๆเลยไม่ต้องมา อ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วไม่ต้อง เอามาเดี๋ยวนะ เอาอีกเอาอีกร้อย ไอ้เบิดเท่าไหร่แล้ววะ บ่ออกวะ พอย่อยสลายเปียงเขาต้องย่อยสลายหมอ เรียกรวดเร็วเกินเอาอาหารหมาออกอาหารหมาออกประหยัด จงอาหารหมาไว้ สวยหมุน6 ครั้งมาแท้ๆละของฟรี เอาอาหารหมาคือหลายเถอะวะ หนึ่ง สวย3 ครั้งต่อหนึ่ง3 ครั้งต่อหนึ่งบ่ มาไปสุยด้วยเออจ้า นิดเดียวเฮ้ยประหยัดไว้ก่อนพี่น้องเพราะเป็นยังประหยัดไว้ก่อนหอยหมุน บ่อะไรวะ สวย เฮ้ยอันสุดท้ายแม่มกวางยาก กวางยากกระสูเดี๋ยว สิว่าก็ว่ากันไป ว่า แน่มัน ปอบมึงเอ้ย ย่อยสลายย่อยสลาย ย่อยสลายก่อนย่อยสลายก่อนอาหารหมาคือหลายเลยวะ จงไว้อาหารหมามันแพงไว้จงไว้ อาหารหมามันแพงเอาย่อยสลาย ต้องมาแล้วอย่าฉุยนะ แม่งยังฉุยอีกแบบโอ้เกินไป มีแล้วนี่คืออย่าง ของข่อยมีแล้ว เป็นจังไหนหมอ เบิดเท่าไหร่วะ สวยเรียบร้อยหมอ เลือกรวดเร็วส่งไปห้องแต่งตัวไปเอาขึ้นไปเอาสวยกลับห้องแต่งตัวก่อนสวยสวยเบิดเท่าไหร่แล้วเลือกรวดเร็วเอาก็บ่เลือกให้กูแบบรวดเร็วนะหมอเนี่ย ส่งไปห้องแต่งตัวพอละมีแล้วสวยสวย เอาต้องป้องไปครับผมรับก่อนเดี๋ยวผมคำนวณเพชรว่าผมเบิดเท่าไหร่สวยไหนหมอสวยเลยนะหมอ ว้าวพูดแล้วโว้ไมเตอร์ โอ VECTOR FFWS Free Fire World Series 2021โอ้มันก็สวยนี่หว่า ใส่ทันทีว่าว้าวเป็นสุดยอดไปเลยพูดแล้วเวกเตอร์นะหมอ ไหนเท่บ้าพี่น้อง เดี๋ยวเพชรผมตอนแรกมีอยู่ที่ เท่าไหร่ล่ะผมจดไว้อยู่แป๊บหนึ่ง 74,772 เพชรลบ 72,872 เพชรเท่ากับ เอาเจ้าคิดว่าคอยเบิร์ดเท่าไหร่เจ้าคิดว่าคอยเบิร์ดเท่าไหร่ ถามว่าเกียร์บ่ท่าน โฟกัสบ่1,900เป๊ะเลย1,900เป๊ะเลยครับ 1,900 เพชรพอดีครับ ก็กลางๆนะครับสำหรับ skin ปืน 1,900 เพชรก็ถือว่าระดับ ใช้ได้นะถือว่ารับได้นะ 1,900 เพชรครับกันตีเป็นเงินก็ประมาณ วายก็หลายอยู่ตัวนี้ประมาณ500 บาท ประมาณ500ประมาณ500อะไร500 บาท สวยนะครับประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวไปบึ้งก่อน สวย อาวุธ ใส่ละ ใส่ละหมอนี่ครับโอ้ยแสดงในล็อบบี้ได้พร้อมถือได้พร้อม นะสามารถถือโซ่ได้ครับสามารถถือโซ่ได้แสดงในล็อบบี้สวยพี่น้อง นะ 1,900เอาจี้เพียงไหนโอ้โหผมเบิร์ดบอด4 บาทอะทุกคนผมย่อยสลายไป แม่นผมย่อยสลาย ผมย่อยสลายผมย่อยสลาย ผมย่อยสลาย นะ1,900ครับผมถามว่าเกลือว่าสำหรับข่อยบ่เกลือแต่ว่าสำหรับซุ้มเจ้า อาจจะเกลือ แม่นเพราะว่า ส่วนมากผมเบิดประมาณ 5,000 หรือ 10,000 เพชรขึ้นบ่ว่ากิจกรรมอีหยังแต่ว่าถือว่าสำหรับข่อยนะ สำหรับข่อยนะอันนี้สำหรับข่อยนะ ถือว่าโอเครับได้แม่นเพราะว่ากูเกลือตลอดเว้ย กูเอาไปกดไล่ได้ไปน้องโอ้ my god สวัสดีไอ้แก้วสวัสดีครับเกียนซิกคิกสวัสดีครับ ว้าว นั่นแหละ